อาสบายดีพี่น้องมือน,นี้เอาโหลดมาเสริมอรอเนาะเออมาให้สร้างนูนเนาะพี่น้องเนาะโหลดแต่งรอมาสัน่นมีสภาพต้นบนท่านแตกเนาะพี่นอ้องตอนต้าบนท่านโหลดเนาะเดี๋ยวถามว่าเบิ่งขึ้นดีสภาพานต้นที่โหลดแล้วเนาะว่ามันสีแตกต่างกันแบบไหนนี่พี่น้องสร้างโสดสร้างโสด <c oughs> <c oughs> โอ้โหยุยกหนักเลย นี่สภาพต้อนที่วาบทันโหลดพี่น้องจะได้โหลดแล้วว่าเบิ้งเครื่อนเองนี่น้องพี่น้องสภาพบทันโหลดได้เนี่เดี๋ยวโหลดบาพุชิลงสำไดเนาะความต่ำของเพื่อนโอ้พี่น้องบรรยากาศก้อยป้า จากสั่งแอร์ได้บ่เป็นจากสัส่งงรถได้บ่หรอก <laughs> <laughs> สังกส่งรถกับสั่งแอร์มาห่วงกันเหมือนกันนี่รถเพื่อนนี่เ <c oughs> นาะซื้อหารเดียวกับรถลดอยพีนพ่น้องหรือว่าคุณสารวัตรไปเอาหอดผุดเนาะ <laughs> <c oughs> แสบลีพี่น้องนี่ผนขันจูป,ป่าดิบๆเ้ากวปจะเอา,เาอะไรวะมาสอมรถน้ำส่างพี่น้องมือนนี้ก็เลยถือโอกาสเสียกลรียน้ำเพเล,ล่ย <laughs> หลอบเตียงหรือว <laughs> ่าแล้วเพียนไปโอ้แสบลยเสียดตะตีบก่อน พอเขาส้มมอคีพี่น้องโอนมอห้าตลุบมาแปลกมุมีมิจามีอ่ะเอาบุญช่ายไปไปเอาเลยไปาบุญเซาขี่รถไก่บุไเ้จังดิสากนู่นี่ไปบุญเซาผ่านน้เขาเอาเบิดโอ้กายห่านไอ้นู่นี่มีแห็นเขาว่าแปลว่าเพิ่มแปลว่าความมันได้เฮาตีเอ้าว่าตะไก่เราเสี่ยลุนเขาว่ามาเขาส้มมอคีพี่น้อง พี them, them cción, ่น <mówi asına> ้องรถสองขั <inals> time, ้นนี่ขั้นนี่กับขั้นน่ะขั้นน่ะรถข่อยอูเดียวกันอูเดียวกันนี่จอคล้องกันไปซื้อมองเดียวกันซื้อก็ซื้อมองเดียวกันสองกระสองอูเดียวสองอูเดียวซื้อมองเดียวถือว่าดรสตาเขากันแล้วเอาพี่น้องจะรอไปเบื้องต่อเนาะว่าหลังจากสมรถแล้วว่ามันจะเป็นอะไรเนาะพี่น้องพี่น้อง โหลดเตียโหลดกระชิบมะนาวเนี่ยนอพี่ว่าใส่กล่องโหลดพี่น้องกล่องโหลดสองนิ้วเนาะดัดแหนบหนึ่งนิ้วจากสร้างนู่นเนาะพี่น้องไอซื้อโต๊ะมาจากเสียงกงอยู่ไดนนี่จากชลบุรีอยู่ไดนนี่พี่น้องเอ้ยนม่ลยอันนี้คือกล่องโหลดน้าพี่น้องโอเคพออะไรเลยเปิดว่าได้แล้วเปิดว่า อ่ขยอกเ้าองเอ้ยจุดคำจุดเหมยจะมาทันล้วด้วยอกเอ้ยสองถูกเล็มทันแล้วอยู่ทันแล้วพี่ห้องหทันล้วทั้ล้างแล้วเะยยันทังหนาสองูกเล็บมทันล้วทาเบิรงมือเจ้าด้วยผิดหอกเนี่ยเราพี่้อกตอนีก็ลังเช็คเบิรงเครื่อง เอาตอนนี้หลังจากโหลดแล้วพี่น้องลอกด้วยสางหนูเอาเบิ่งไว้โอ้โหสางหนูผมลอกแล้วถือว่าล็อกไวเติมของยังบอลต่ำอยู่เนาะนี่เนาะพี่น้องรถหลังจากโหลดแล้วเนาะโหลดต่ำแล้ว โหลดลังใส่กองโหลดซองนิวนบบนน่วดัดแหนบเครื่องนิ่วทั้งหนาเนาะเอาสเปเซเอ์ออกหนึ่งนิว่วแล้วก็ตัดสกเครื่องนิว่วถือว่าทาั้งหนานี่โหลดนิ่วเครื่องทั้งลังนี่โหลดซองนิ่วเครื่องก็สีตําประมาณนี้พี่น้องก็กตาําไรเติมอะไรหากตัวบานย,ยังโบทันคุ้งบานไดเนาะก็ถ้าจะเอาตกว่านี้ก็อย่าลดมันขี่โมมวนนะนะอย่ามันก,กึกกักกึกกัก ตำมันเบิ่งว่าขากโยหกขี้มันบวกขากเลยพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องไปจะได้ลอ,อยว่าพี่น้องบอกเลยเด้อคนฒ่าดีบวกขากเลยถือแกปหลุนเอาตำคนนี้ว้ทางมาเฮาบุดีคันทางดีนี่ห่วย ุ้งแต่โลกคักอยู่แล้วอ๋อพี่น้องเอาขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย